น้องชายได้ฉีดเท่าไหร่วันนี้
ครับ ก็
เบ็ดเสร็จ
อันนี้ยังไม่ทราบครับในต้องรอกำนันให้อีกทีนึงครับกำนันยังไม่ได้บอกครับ แต่เขาบอกว่ามีมีอาชีพแน่นอนครับ
วันนี้มั่นใจว่าเราจะน็อกไหมวันนี้ ไม่คิดนะ
ครับก็ไม่คิดง่ายครับ แต่ก็ผมก็วางเกมดีครับ เพราะว่า แบบเขาต้องเดินหาเราอยู่แล้วครับเพราะเขาตัวใหญ่กว่าเราเลยครับเขาเดินหาเราอยู่แล้ว
ใช่เขามวยเข่าต้องเดินเข้า
ใช่ครับ
ก่อนชกมีความกังวลไหมครับรูปคู่ชกรูปร่างตัวสูงกว่าเรา
ก็มีนี่แหละเพราะว่าเขาสูงนะครับ แล้วเขาเป็นอย่างเขาเป็นมือเข่าเลยครับ แล้วผมก็เป็นมือเข่าเหมือนกัน แต่ว่าตัวเล็กครับ
แล้ววันนี้เป็นไงรูปเกมสองยกแรก
เล็ก
เล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ก็ ก็ครูกุ้งพี่เลี้ยงเนี่ยครับเขาก็บอกว่าสามยกเราอย่าเพิ่งไปออกอย่าเพิ่งไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
หาจังหวะเอานะ
ครับเขาบอกว่าให้หาจังหวะครับ
จังหวะที่เราแทงไปอะแล้วเขา หล่นลงไปรู้สึกไงตอนนั้น
ก็ แต่แต่ศอกก็เตรียมมาจากค่ายครับเพราะว่าเขาต้องเดินหาเราอยู่แล้วครับ ก็เตรียมไว้ครับ แต่ว่าแต่ไม่คิดว่ามันจะโดนจังหวะนี้ครับ
อืมสองนั้นนี่คือมั่นใจเลย
ครับ ก็ก็เอาก็วางผลทุกศอกครับ
คู่ชกมาเป็นไงบ้างเข่าคู่ชกเจ็บไหม
ไม่ยังยังไม่ทันได้โดนเลยครับ
เห็นช่วงยกสองมีโดนอยู่ตอนนั้นรู้สึกอะไรบ้างไหม
ครับ ไม่ไม่
ไม่ไม่รู้สึกไม่สะเทือนอะไรเลย
ครับ
เรื่องน้ำหนักวันนี้เป็นไงบ้างร้อยหกปอนด์
วันนี้ต่อยร้อยสี่ต่อยร้อยสี่ก็
นี่ต่อร้อยสี่
ที่แรกก็ต่อยเขาบอกว่าให้ต่อยร้อยสามแต่ว่าเขา บอกว่าขยับขึ้นมาอีกปอนด์หนึ่งก็มีกังวลครับ เพราะว่ากลัวฝั่งเขาจะมาใหญ่ด้วยครับ
อืมแล้วน้ำหนักวันนี้ร้อยสี่เป็นไงบ้าง โอเคไหม
ก็ปกติครับ เพราะว่าปกติผมต่อยอยู่ร้อยสองร้อยสามเงี้ยครับ
ร้อยสองสี่สิบหกโลมานั้นนะนะ
ต่ำสุดเท่าไหร่ต่ำสุดเท่าไหร่
ต่ำสุดได้ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งสี่หกโล
ร้อยหนึ่ง
ครับต่ำสุดครับ
ร้อยหนึ่งเลยเหรอ
คาใจใครไหมที่จะแพ้ทอวันนั้นน่ะ
ผู้หลวง
รักปูหลวงคาใจไหม
เข้าใจครับ
<laughs> วันนั้นไม่น่าแพ้นิดเดียวเองนะไปล้ม
อยากอยากแก้มือไหม
เนี่ยแบบว่าต่อยสูสีกันมาสองรอบก็ต่อยแล้วเผื่อมาสองรอบก็สูสีสองรอบครับ
ครั้งล่าสุดน่าเสียดายนะ
มันมันออกได้สามหน้าครับ
อืม
ครับ
อยากเจออีกไหมเนี่ย
ถ้ามีโอกาสก็อยากเจอครับ
กี่ปอนด์กี่โลครับผม
วันนี้
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับต้องมาโปรโมเตอร์เขาอีกทีนึงครับ แล้วผมกำหนดเองไม่ได้ครับ
วันนี้มีจุดไหนไหมที่ผิดพลาดเห็นยังเห็นตัวเองยัง หรือว่ายังไม่มีเลย
ก็ ยังยังนะเพราะยังไม่ได้ออกอาวุธเลยครับ
อืม อ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ ฝากขอบคุณพี่พี่ๆทุกคนที่ติดตามผม แล้วก็รอเชียร์ผม และอีกอย่างก็มีพวกพี่ๆมาเชียร์ผมนี่เยอะอยู่ครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาเชียร์ผมครับ ครับ
โอเคครับ
วันนี้ทำสำเร็จแล้วครับ
โอเคครับนี่